ถ้ายังใช้ mouse เดิมอยู่ แล้วหัวร้อนตอนยิงพลาดบ่อยๆ ลองหยุดดูนี่ก่อน PRO X SUPERLIGHT 2 mouse ไร้สายที่เบาแบบโคตรเบา จับแล้วเหมือนไม่ได้ถืออะไรเลย แต่โคตรแม่น บอกเลยใครที่เล่นเกม F P S แล้วอยากให้ aim มันนิ่งขึ้น โฟกัสที่เกมได้มากขึ้น คลิกนิ่ม ไม่มีหน่วง ตัวเนี้ยคือคำตอบจริง ๆ ตัว mouse จะมีปุ่มเปิดปิดด้านล่างแค่เลื่อนเท่านั้น แล้วมีแผ่นกันลื่นเสริมมาให้อีก เปลี่ยนก็ง่ายแค่กดเลื่อนออก เพราะเป็นระบบแม่เหล็กโคตรสะดวก เขายังให้สายชาร์จ ยู เอส บี Type C แบบยาว และตัวรับสัญญาณมาให้อีก แถมชาร์จทีเดียวเล่นได้เป็นสัปดาห์ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาชาร์จบ่อยๆ ให้หงุดหงิด ปรับค่าต่างๆ ก็ง่ายด้วยโปรแกรม G Hub สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้สูงถึง สี่หมื่นสี่พัน เลยทีเดียว เซ็นเซอร์ใหม่ อัตราการตอบสนองโคตรไว ปรับสุดได้ แปดพัน เฮิรตซ์ มาโครก็ปรับได้ทุกปุ่ม ออปชั่นมาแบบจัดเต็ม คือถ้าเล่นเกมจริงจัง มันไม่ใช่แค่ของเล่นแล้วอ่ะ ใครกำลังหา mouse ดีๆ อยู่ ลองดูตัวนี้ไว้ในใจละกัน ใช้เองแล้วโคตรต่าง